สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Heal Lami Channel ค่ะ Channel การพยากรณ์ด้วยโหราศาสตร์ตะวันตกกับอาจารย์มิมี่นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการพยากรณ์ของชาวลัคนาราศีมังกร หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 22 ธันวาจนถึงวันที่ 20 มกราคมค่ะ ประจำเดือนเมษายนนะคะ ก่อนอื่นอาจารย์ต้องขออภัยด้วยนะ ที่หายไป 2 เดือนไม่ได้ทำคลิปเดือนกุมภาแล้วก็มีนาคมนะคะ เนื่องจากอาจารย์ป่วยด้วยระบบทางเดินหายใจนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ไม่สามารถใช้เสียงเต็มที่ได้นะตอนนี้ก็ปกติโอเคดีแล้วละค่ะนะ เรามาดูกันค่ะว่าเดือนเมษายนเดือนแห่งมหาสงกรานต์นะ เดือนแห่งปีใหม่ไทยนะคะ ดูซิว่าชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยจะรับอิทธิพลอะไรบ้างนะคะ พื้นดวงชะตาในภาพรวมจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ในเรื่องของไพ่ทาโร่นั้นอาจารย์เปิดได้ไพ่ The Moon นะคะ6ดาบ The Wheel of Fortune Justice นะคะ 10 ถ้วย The Goddess of Water Passion แล้วก็ Hidden Feeling นะคะ สิ่งสำคัญเลยในเดือนนี้นะ ในกราฟของดวงดาวเนี่ย ดาวส่วนมากไปกระจุกตัวอยู่ในเรือนที่ 2 3 4 และ 5 นะคะ ของกราฟดวงชะตา เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยเพิ่งจะผ่านเรื่องดีๆมานะคะ ตอนนี้ก็มาดูในแต่ละเรื่องนะ การเงินการงานความรักครอบครัวสุขภาพ จะเกิดอะไรยังไงขึ้นบ้างนะคะ เริ่มในเรื่องการเงินก่อนเลยนะ ดาวศุกร์จริงๆแล้วเดือนที่แล้วเดือนมีนาคมนะส่งผลที่ดีมากๆกับชาวลัคนาราศีมังกร เพราะดาวศุกร์อยู่ในเรือนราศีกุมในเรือนที่ 2 แล้วก็ในวันที่ 5 พฤษภาคมใน 5 เมษายนนี้นะคะ ดาวศุกร์ก็จะย้ายเข้าสู่ราศีมีนนะคะ เข้ามาอยู่ในเรือนที่ 3 ดาวศุกร์เข้าเรือนที่ 3 จะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการได้รับความช่วยเหลือจากญาติพี่น้อง จากพี่น้องลูกพี่ลูกน้องนะ หรือแม้กระทั่ง ในลักษณะของส่วนมากก็จะเป็นพี่น้องลูกพี่ลูกน้องนี่แหละค่ะ เพื่อนบ้านหรือไม่ก็รุ่นน้องเนี่ยอาจจะไม่เท่าไหร่นะ สามารถที่จะไกล่เกลี่ยความขัดแย้ง หรือได้รับความช่วยเหลือทางการเงินได้ด้วยเช่นกันนะ การทำงานการเงินกับการงานอาจารย์พูดรวบลัดทีเดียวแล้วกันนะคะ การเงินเนี่ยอาจจะไม่ได้เด่นชัดมากๆ เพราะว่าเดือนที่แล้วคุณเจอเรื่องราวโชคดี คุณเจอปรากฏการณ์ทางการเงินที่ดี หรือความเด่นทางการเงินมาแล้วนะ เดือนเมษาเป็นเดือนที่อาจจะให้คุณเนี่ยไปเจอกับเรื่องของการงานที่ดีมากกว่า เพราะว่าเกิดฟูลมูลนะ เกิดนิวมูลในเรือนที่ 4 ก่อน แล้วก็เกิดฟูลมูลในเรือนที่ 10 ของคุณนะคะ ตรงข้ามกัน ฟูลมูลก็คือการที่พระจันทร์เต็มดวงในวันที่ 17 เมษายนนะคะ วันที่ 17 เมษายนคือวันที่เกิดฟูลมูล คุณจะเห็นอะไรชัดขึ้นในหน้าที่การงานในสิ่งที่คุณทำนะคะ หลายๆ คนมีเกณฑ์ของการได้รับการตอบรับ มีชื่อเสียงนะคะ เหมือนประหนึ่งเอาสปอตไลท์ส่องเข้าไปที่ตัวคุณน่ะ คุณจะเห็นชัดเจนในงานที่คุณทำสิ่งที่คุณทำอยู่ว่าใช่หรือไม่ใช่นะคะ โดยเฉพาะคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับด้านอสังหาริมทรัพย์ เกี่ยวข้องกับด้านของที่ดิน แม้กระทั่งการเล่นหุ้น ลักษณะของโบรกเกอร์ คนเหล่านี้จะได้รับอิทธิพลของ full moon ในครั้งนี้ แล้วก็ส่งผลที่ดีต่อคุณมากๆในอาชีพการงานนะ อีกในหนึ่งนั้นนะคะ ลักษณะของคนที่ทำงานด้านกฎหมายนะคะ เกี่ยวข้องกับกฎหมายอัยการเป็นทนายความ เกี่ยวข้องกับระบบกฎหมายอะไรต่างๆ หรือความยุติธรรม กระทรวงยุติธรรมนะคะ จะได้รับผลดีมากๆเช่นกัน ข้าราชการ พนักงานที่เป็นท้องถิ่นอบต.อบจ.อะไรก็ตามนะคะ ส่วนท้องถิ่นเทศบาลมหานครต่างๆ บุคคลทำงานเหล่านี้จะส่งผลที่ดีกับคุณ ในเรื่องของความก้าวหน้า ในเรื่องของการได้รับความยอมรับนะคะ แล้วก็ส่งผลดีในระยะยาวเลยด้วยล่ะนะ ทีนี้ในเรื่องของการงานเนี่ย ดาวศุกร์ ส่งผลที่ดีเกี่ยวกับดาวเนปจูนในเรื่องของความช่วยเหลือเมื่อกี้อาจารย์บอกไปแล้วเนาะญาติพี่น้องความสัมพันธ์จะดีขึ้น คนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการติดต่อเจรจาการสื่อสาร หรือคนที่เป็นเซลล์ต้องทำงานเดินทางระยะสั้นๆ อันนี้ส่งผลดีกับคุณเช่นกันในเดือนนี้นะคะดาวเสาร์อยู่ในเรือนการเงินของคุณนะคะทำมุม square กับดาวยูเรนัสในเรือนที่ 5 อาจารย์จะบอกว่าความกระทันหันและเปลี่ยนแปลงทางการเงิน หรือการทดสอบทางการเงินยังคงอยู่กับคุณต่อไปนะเพราะฉะนั้นขอให้มีการบริหารดีๆ มันเกิดกับคุณ อิทธิพลเหล่านี้มันอยู่กับคุณมาประมาณปีกว่าละ ซึ่งมันจะอยู่ในปีนี้อีกทั้งปีเนาะ เพราะฉะนั้นความเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันทางการเงินจะเกิดขึ้นกับคุณได้เสมอๆ อันนี้สำคัญมากๆ เรื่องราวความรักเป็นยังไงไม่เด่นชัดสักเท่าไหร่นะ แต่คุณจะไปเด่นในเรื่องของครอบครัวแทนนะคะ ความรักลักษณะคนโสด คนคุย ความเป็นหนุ่มสาวอะไรเรียกว่าคนมีคู่นะคะ อาจจะไม่เด่น แต่ถ้าคนที่เป็นมีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้วสร้างครอบครัวด้วยกันอันนี้ดีนะคะ เกิดนิวมูนขึ้นในราศีเมษตั้งแต่วันที่ 1 ส่งผลให้มีการเริ่มต้นใหม่ๆ อาจารย์มองว่าหลายคนที่อยากจะมีลูกคุณมีเกณฑ์นะคะแล้วก็นิวมูนในครั้งนี้มันจะทำให้คุณระลึกถึงความ balance การ balance ระหว่างครอบครัวกับงานที่คุณมีนะคะ ก็ให้คุณมาดูดีๆแล้วกัน การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับครอบครัวหลายๆคนมีเกณฑ์ของการอาจจะได้ไปจับจองเจอบ้านถูกใจซื้อขายบ้านได้ หรือเกี่ยวข้องกับที่ดินอสังหาบ้านเรือนขึ้นมาชัดเจนกับครอบครัวเนาะ บางคนก็มีความสุขใจพอใจกับการอยู่ที่บ้านต่อเติมตกแต่งบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตัดภาพมาดูที่ไพ่ทาโร่บ้างนะ The Moon นะคะ หมายถึงภาวะจิตใจและอารมณ์ของคุณความรู้สึกที่เกิดขึ้นในเดือนนี้ ชาวลัคนาราศีมังกรเป็นราศีธาตุดินที่มีความซีเรียสอยู่แล้วเป็นทุนเดิม ดาวประจำตัวของคุณคือดาวเสาร์ เพราะฉะนั้นการทดสอบในเรื่องราวต่างๆนะ ความซีเรียส ความคิดโบราณ หรือ ความอะไรที่เป็นเรื่องของความจริงจังอ่ะมันมีกับคุณอยู่แล้วนะคะไพ่ The Moon เกิดขึ้นแสดงว่าหลายๆคนจะไปเกี่ยวข้องกับภาวะจิตใจ ที่คุณสั่นไหว คุณมีความสั่นคลอนในความคิดการตัดสินใจหรือสิ่งจุดที่คุณยืนเนี่ย คุณไม่มั่นใจว่ามันดีหรือเปล่า มันถูกหรือเปล่านะ จนหลายๆคนพาไปสู่ปัญหาในลักษณะที่เรียกว่าเป็นโรคซึมเศร้า หรือภาวะทางจิตนะคะ ซึ่งปัจจุบันภาวะทางจิตของอาจารย์ไม่ใช่โรคร้ายแรงแล้วนะ ใครก็สามารถคุยกับจิตแพทย์ได้ ใครก็สามารถคุยกับหมอได้ เพราะฉะนั้น The Moon ปรากฏขึ้นจักรวาลอยากให้คุณหันมาดูแลภายใน นะคะ มาเข้าใจตัวเอง ประกอบกับไพ่ที่เกิดขึ้นคือ The Goddess of Water Passion แล้วก็ Hidden Feeling ไพ่3ใบนี้ถึงจะ Energy พลังงานเป็นความรักก็ตาม แต่มันกลับส่งผลให้คุณอย่างมากกับเรื่องการรักตัวเอง ภายในตัวเอง การหลบซ่อนความรู้สึก การปิดบังความรู้สึก หรือการเก็บอะไรบางสิ่งบางอย่างในใจเอาไว้ คุณพร้อมไหมล่ะที่จะเปิดออกมาให้โลกรู้อะคุณพร้อมไหมที่จะไปตะโกนดังๆ เพื่อจะเอาความเครียดหรือความกังวลที่คุณมีให้โลกรู้ ให้คนอื่นได้รับรู้ ถ้าคุณทำได้คุณจะสามารถสลายปมตรงนี้ได้ง่ายมากๆนะคะ ในเรื่องครอบครัวขึ้นเด่นชัดมาก10ถ้วยเนาะ เพราะมันเกิด New Moon ในเรือนครอบครัวของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นครอบครัวคือดีนะคะ คนที่มีครอบครัวแล้วคือดีนะ ทีเนี้ยถ้าจะให้อาจารย์เจาะหน่อยไหมเรื่องของความรักความสัมพันธ์อาจารย์เจาะให้หน่อยเนาะ เปิดไพ่เจาะตอนนี้เลย ความรักความสัมพันธ์ถ้าเป็นคนโสดนะคุณจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไร เพราะจริงๆแล้วมันไม่ได้เด่นชัดเลยนะคะ คนโสด คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ แล้วก็คนมีคู่ คนที่เป็นคนโสดอาจารย์มองว่าไม่ใช่ช่วงเวลาที่คุณจะเจอใครหรือจะเจอคู่นะมันเป็นช่วงเวลาที่คุณเพิ่งผ่านการตระหนัก self-worth คุณค่าในตัวเองมา เดือนที่แล้วดาวศุกร์อยู่ในเรือนที่2คุณเพิ่งผ่านการตระหนักคุณค่า แล้วคุณก็ตระหนักได้ว่าเงินสำคัญกว่าความสัมพันธ์ จริงๆนี่คือมังกร มังกรสามารถที่จะแยกแยะสิ่งเหล่านี้ได้ง่ายๆมากๆแม้ว่าคุณจะอยากต้องการความสัมพันธ์แค่ไหนก็ตามแต่คุณก็สามารถจะตระหนักได้ง่ายเช่นกัน The Judgment สำหรับคนที่เป็นคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอาจารย์มองว่าก็ปล่อยให้มันเป็นไปคุณก็สามารถอยู่ในภาวะตำแหน่งดำรงในลักษณะเรื่องราวของการที่ครองคู่แบบนี้ไปได้หรือคุยกันแบบนี้ไปได้ไม่มีปัญหาเมื่อ Judgment เกิดขึ้นแสดงว่าโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์มีไหมมีสิกับไพ่ Passion มีสิขึ้นอยู่กับตัวคุณ ชาวลัคนาราศีมังกรบางคนถ้าเป็นมังกรด้านมืดเนี่ยสามารถที่จะขายและยอมที่จะเสียทุกสิ่งได้เพื่อเงินเพื่อตำแหน่งเพื่อยศถาบรรดาศักดิ์ทีเนี้ยเป็นสิ่งที่คุณต้องระวังถ้าตัวคุณเองถ้าคุณรู้ตัวคุณเองว่าคุณเป็นด้านไหนเป็นมังกรด้านสว่างด้านมืดล่ะคุณต้องจับประโยชน์ตรงนั้นมาใช้กับตัวคุณเองในเรื่องความสัมพันธ์โอเคไหมเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะว่าได้ว่าคุณหน้าเงินเห็นแก่เงินหรือเห็นแก่ตัวอันนี้สำคัญมากๆนะเพราะราศีอื่นเขาจะมองราศีมังกรเป็นลักษณะแบบนี้นะคะทีนี้คนที่เป็นคนมีคู่อยู่แล้วเรื่องของครอบครัวโอเคไม่มีปัญหาเลยนะคะไปได้มากๆนะเพราะว่า สามคทาบ่งบอกถึงลักษณะการรอคอยที่เกิดขึ้นเหมือนที่อาจารย์บอกนะมีเกณฑ์การมีลูกหรือมีเกณฑ์การที่คุณจะได้ balance ความสัมพันธ์กับคนในครอบครัวให้มันกระชับเหนียวแน่นมากยิ่งขึ้นชาวลัคนาราศีมังกรในเดือนพฤศจิกายนในเดือนพฤษภาคม11พฤษภาคมนะ11เมษถึง October ตุลาคมปีนี้แหละนะคะดาวพฤหัสจะย้ายเข้าสู่เรือนที่4คนที่ต้องการที่จะมีลูกคนต้องการที่จะสร้างครอบครัวมั่นคงคุณมีเกณฑ์ทำสิ่งนั้นได้สำเร็จนะคะเพราะฉะนั้นนี่คือเรื่องที่ดีคุณดูไพ่ใบนี้สิอาจารย์ชอบมากเลยมันมีความสุขมากมันคือไพ่ครอบครัวที่ทรงพลังมากนะคะการอยู่กันเป็นครอบครัวที่มีความสุขพ่อแม่ลูกอย่างเงี้ยคุณก็สามารถทำให้มันเกิดได้เช่นกันโอเคนะชาวลัคนาราศีมังกรจบแล้วเดือนเมษายนนะคะอิทธิพลพลังงานก็เหมือนที่อาจารย์บอกทุกสิ่งอย่างบางทีมันอยู่ภายใต้จิตใต้สำนึกของคุณเพราะดาวเสาร์คือตัวคุณเสาร์คือดาวบาปเคราะห์เสาร์คือผู้ทดสอบเสาร์คือกรรมเก่าเพราะฉะนั้นตัวคุณเองอาจจะต้องกลับมาดูภายในละไม่ใช่แค่ภายนอกนะคะถ้าเกิดคุณมีปัญหานะแต่ถ้าคุณไม่มีปัญหาอะไรคุณก็ปล่อยไปเพราะว่าบางทีคุณเป็นลัคนามังกรแต่คุณมีราศีอื่นนะคะเป็นราศีที่ส่งเสริมดวงชะตาคุณอยู่ก็เป็นไปได้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้อาจารย์ด้วยนะคะก็ฝากคอมเมนต์ข้างล่างด้วยนะคะใครมีคำถามอะไรคอมเมนต์ได้เลยทักทายอาจารย์ได้เลยนะคะจะได้รู้จักกันมากขึ้นในอนาคตอาจารย์ก็ plan ว่าจะมาไลฟ์สดผ่าน YouTube บ้างละนะคะพอมีผู้ติดตามเพิ่มมากยิ่งขึ้นแต่อาจารย์เองอ่ะก็จะไม่ค่อยว่างด้วยการที่ดูดวงประจำดูดวงส่วนตัวนะคะก็จะพยายามหาเวลาจัดสรรเวลาให้ตัวเองนะคะขอบคุณมากฝากกดไลค์ช่อง TikTok ฝากกด Subscribe TikTok อาจารย์เพจ Facebook ด้วยนะคะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ